ครับวันอาทิตย์ก็ว่างๆก็มาจับเจ้าตัว เรียวบิ proskyer นะครับ มาทำการ ล้างไส้ล้างพุงนะครับ ตัวนี้นี่โคตระแกนเลยนะครับ อันนี้ว่าใหญ่แล้วมาเจอแกนในนี่ ใหญ่เกือบ เกือบแปดมิลหรือเปล่าเนี่ย เป็นแกนเป็นเฟืองตัวหนอนด้วยนะครับ อันนี้ก็ได้จับทำการ ล้างด้วยเครื่องอัลตราโซนิก เช็ดล้างทำความสะอาดเป่าลมเรียบร้อย เดี๋ยวฟังเสียง ก่อนที่จะใส่น้ำมันนะครับ ก็จะมีอย่างนี้นะครับ ก็ลื่นอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาลองเทสน้ำมันตัวนี้กัน แต่จาระบีครับจาระบีไม่ใช่น้ำมัน มันก็เป็นจาระบี ซิลิโคนจาระบีนะครับ มันก็ว่าใช้ดี เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่ามันจะปราบความ ความสากของเฟืองได้ไหม อ่า เดี๋ยวผมขอเวลา ใส่จริงๆนะครับ ไม่ได้ว่าใส่เล่นๆนะใส่ให้ดูก่อนนี่ <laughs> ใส่จริงๆนะครับนี่ เดี๋ยวผมทำงานไม่ถนัด เดี๋ยวผมมามาต่อให้นะครับ อ่ามาครับ มาดูผมทาเสร็จแล้ว เป็นไงเสียง เสียงควักควักเมื่อกี้เป็นไงครับ หายไปแล้ว ของก็ดีจริงๆนะครับนี่ เดี๋ยวประกอบกลับมาแล้วจะกลับมาหมุนให้ดูนะครับ นี่ อ่า ก็ประกอบกลับก็ไม่ได้ยากอะไรครับ เดี๋ยว มันทำงานลำบาก นะครับ ทาไม่ได้เยอะอะไรเลยนะครับ บางๆ แต่ เสียง หายไปแล้ว เดี๋ยวประกอบกลับมาให้ดูครับ ครับผมเสร็จเรียบร้อยครับ ตัว เรียวบิ proskyer ห้า มาชมฟังกันนะครับ ว่าจาระบีมันจะช่วยความ สากไหมนี่ครับ นี่ครับหมุน ที่เสียงนี่มันดังเสียงเสียงหนอบนะครับ เป็นไงครับ ช่วยได้เยอะเลยครับ นุ่มๆลื่นๆกันเลย ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว proskyer นะครับ แกนใหญ่สองชั้น roller roller เป็นสองชั้นนะครับ ยังหมุนทำงานหน้ารอกเปิดเด้งแข็งแรงครับ ฝา ฝาเป็น เป็นโลหะนะครับ ไม่แตกไม่ร้าว เฟือง แกนใหญ่สองชั้น มีกระดูกงูที่ตัว spool ด้วยครับ ตัวเนี้ยปลาบึกเล่นกับปลาบึกสบายๆเลยนะครับ รอกราคา ล่างๆแต่คุณภาพ สามารถอัดกับปลาบึกได้นี่หาไม่ได้นะครับ รอกจีนก็หลักพันแล้วนะครับ แกนเป็นแกนแขนเกลียวนะครับ จะเดินหน้าได้ทางเดียว นะครับ นี่ เรียบร้อยครับ สามารถออกสู่ตลาดได้แล้ว ลองเปรียบเทียบเสียงกับตอนที่ก่อนทำและหลังทำนะครับ เสียงเงียบลงไปเยอะครับ เอาไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ ใส่จาระบีเข้าไป ตัวนี้เสียงหนอบนะครับเนี่ย ที่ดังกึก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 หนอบตรงนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมหาวิธีปรับเสียงหนอบก่อน นี่ครับ นี่ สภาพตัวนี้ก็ยังถือว่ายังสวยนะครับ เปรียบเทียบกับตัวเซิร์ฟเก้าสามนี่ตัวนี้ผมว่าแข็งแรงกว่าเยอะนะครับ หน้าที่หาอยู่นะครับ คู่ปรับเซิร์ฟเก้าสามแต่แกนใหญ่กว่าเซิร์ฟเก้าสามเองนะครับ ครับ เดี๋ยวยังไงผมลงภาพนิ่งไว้อีกทีนะครับ ขอบพระคุณครับที่รับชม ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับนะนะเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการเปิดการมองเห็นให้กับเรานะครับครับขอบคุณครับ